สวัสดีครับสวัสดีน้าหน้านะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ วันนี้โจอีสานบ้านนาที่พามาหาเลาะยิงป่ายย่ำขึ้นครับ หมู่ว่านฝนตกแห้งเนาะครับเนาะ ได้น้ำก็ได้ขึ้นเนาะ ก็มาหาเลาะเมืองป่าครับผม เพื่อประคองขึ้นมาครับ เพื่อประคองขึ้นมาน้ำตื้นเนาะครับเนาะ ไปแล้วครับนั่นน่ะแต่ตัวบ่ใหญ่ครับปุ่นเขาปลาแล้วครับ ขอขอบคุญขอบคุณเนาะครับขอบคุณ เอฟ ซี เนาะครับขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะครับที่เข้ามา ติดตามรับชมให้กำลังใจครับผม เดี๋ยวพาไปลุยกันเลยครับผม ยางลุยปลาบัวคือเก่าครับ ปลาขึ้นมา มีกับมีแต่อยู่ในป่าเลยครับนานาครับ น้ำมันก็บ่ทันได้ใสเนาะ ฝนตกติดต่อกันครับ เสียงป่าครับ ตัวใหญ่นะ ใช่ละ คอครับเมื่อกี้ตัวใหญ่ ไปใส่แล้วบ่ะ โดนวะโดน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  ตัวใหญ่เลยครับผม หลุดบ่ เอายังครับยัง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  อืม เอาละนะครับ ฮึบฮึบ เตรียมแหกมันครับคอใหญ่ครับนั่นนะครับ อู้ใส่โล่เลยครับนั่นน่ะเขา อู้เอาเตรียมแรกแหกมันมาแล้วเขาแก้มเลยครับผม อ้วนตุบเลยครับนั่นนะครับ เออว่าเลยวะฝนตกป่านขึ้นมาครับ นี่ครับนั่นนะครับโอ้น่าจะโลกกลัวได้เนาะครับเนาะ เอามันมันแล้วครับผม ฟุกแล้วครับ ใส่โล่แล้วครับผม อ่า ไปเดี๋ยวทะลุนกันต่อครับ คอครับนานาจะขาวๆเลยวะ บ่ถือ โอ้ยตกบักไงเลย พุ่น พุ่น โอ้ยยังยิงปลาบ่ถือว่ะ โอ้ย ไปสั่น ตัวนึงอีกตัวนึง แล่นมาหาอีกแล้ว ปลายัง โอ้ยปลาบ่ถือ โอ้ยอีหยังวะ อืม โอ้ย เห็นตะขาวๆครับนั่นนะครับ บ่ถือเสย หน้ามันคุนเนาะ เล่นง่ายจังหน่อยครับเอาไหมครับเอาไหม พลาดไปแล้วครับนั่นนะครับ ป่าน้ำคุณนี่ยิ่งยากเว้ย กาบ่ถือ พลาดไปตัวนึงแล้ว ปลายังวะ มันยินบอกว่าตัวใหญ่ครับนั่นนะครับ ปลายังวะ เลียนไปใส่แล้วบัดตัวใหญ่ครับเมื่อกี้ ปลานิลหรือปลายังวะ ไปทางไหนเนาะบาด อู้เสียดายปลาคอ โอ้ตัวใหญ่เลยครับ ผิดพลาด ยิ่งบ่ถืออู้เสียดายเสียดาย ใส่ไปเลย สลิดนะ สลิดใหญ่ครับอู้ไข่แตก ไข่แตกไปเลยปะ ไข่แตกเลยครับนั่นน่ะพูดนะ อืมเสียดาย ปลาสลิดใหญ่ครับ ไข่แตกเบิดซ้ำ อืม คุณนะครับนั่นนะครับ ตัวบอกใหญ่เลยอ้วนตุ๊บ ไข่แตก นี่ครับ ไปจะไปลุ้นกันต่อครับ โดนครับนั่นนะครับ นี่ครับผม อยู่ในป่าเนาะ ไป ไปด้วยกันต่อเลยครับ ปลาใหญ่ได้ก็ร้อนปลาน้อยนะครับผม ไปใส่ คอคำนั้นน่ะ เห็นแต่แบบแบบ ร้อยไป โอ้นี่ นั่นบ่ ไป โอ้ วานบัวเป็นป่าครับนั่นน่ะเห็นแต่เงาเงาดำดำถือกลังครับ ปลาคอครับ โอ้ น้ำมันขุ่นครับนั่นน่ะ นี่ครับผม เฮ้ยนี่ป่าอย่างน้องน้ำขุ่นครับบ่เห็นป่าครับ ขออนุญาตเก็บป่าครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม เสียงป่าครับ นี่อยู่นี่แหละครับนั่นนะ เดี๋ยวพอสิย่างไปเบิ้ง ป่ายังบ่รู้ครับ โดนครับผม เรียบร้อย ปลาขึ้นมาน้ำตื้นดีๆครับนานาครับ ใส่งามเลยครับผม เอา มันหมานมันหมาน นี่ครับผม ไปเดี๋ยว ไปลุ้นกันต่อเลยครับนี่ครับใส่งามเลยครับ เอานาๆครับมาเบิ่งผลงานคืนมื้อนี้ครับผม นี่ครับสลิดใส่ใหญ่ๆงามๆครับผม เนาะ ก็ถือว่าพลาด ปลาคอใหญ่ไป เนาะครับ ยิ่งบ่ถือครับนาๆแล้วก็ น้ำมันขุ่นครับมันเดียวบ่ค่อยเห็น นี่ครับปลาเนาะ นี่ครับผลงานคืนมื้อนี้ครับผม ก็ถือว่าสุดยอดอยู่ครับผมเนาะคืนมื้อนี้ครับ ได้ปลาคอใหญ่ตัวเดียว <laughs> ยิงบาทแรกเทื่อแรกเนาะครับเนาะ ก็ถือว่า โอเคครับผม ใส่โล่ครับ นี่ครับนั่นน่ะ ปลาใหญ่ตัวเดียวเนาะ นี่ครับผมผลงานคืนมื้อนี้ครับ ไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โจอีสานบ้านนาเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะครับเนาะครับไปเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่ครับผม คลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้ ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ